ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ Welcome to Siam Channel my friends นะครับขออนุญาตทักทายเพื่อนๆสมาชิกและก็ FC ทั่วโลกนะครับในหลายประเทศนะฮะที่ชมเราอยู่ขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับฝรั่งเศสเยอรมันสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับเมียนมานะครับหรือจะเป็นกัมพูชานะฮะสปป.ลาวแล้วก็ฮ่องกงญี่ปุ่นจีนนะฮะอีกมากมายครับแองโกลานะครับที่เราได้รับข้อมูลนะครับก็ Welcome to Siam Channel นะฮะยินดีต้อนรับก็แล้วกันนะครับแล้วก็สวัสดีไทยแลนด์นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไทยกันนะครับ FC ทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญ10 บาทนะครับที่มีราคาในการรับซื้อนะครับยืนยันครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมยินดีรับซื้อในราคาที่สูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับถ้าสวยๆจริงๆคมๆแบบลึกๆจริงๆนะฮะต้องบอกไว้เลยว่าผมให้สูงถึง 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องตั้งใจฟังรายละเอียดสักนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งรีบเร่งเกินไปนะครับอย่าข้ามช็อตสำคัญเอาความรู้ไปด้วยนะครับเอาความจริงไปด้วยหาเหรียญไปด้วยได้เงินสดจาก Siam Channel ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่องดีๆแบบนี้ต้องสนับสนุนครับแชร์คนละ1ครั้งเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะครับทุกคนครับในส่วนของนะครับเหรียญที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้มีด้วยกันอยู่2เหรียญ2พศนะครับต้องบอกไว้เลยว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งมาประเมินนั้นนับไม่ถ้วนจริงๆครับผมเชื่อว่าหลายคนนี่นะครับอาจจะข้ามช็อตสำคัญหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจดูรายละเอียดหรือบางคนเนี่ยนะครับเข้ามานะฮะเห็นช่องของเราก็รีบผ่านรีบผ่านเห็นเหรียญไม่มีราคาและรีบปิดคลิปนะครับแล้วส่งมาประเมินก็ขายไม่ได้เลยเข้าใจว่าเฮ้ยไม่ได้ซื้อจริงเพราะฉะนั้นนะครับผมท้าคุณเลยนะครับทุกคนเลยนะครับใครที่ดูคลิปผมจบแบบละเอียดและทำความเข้าใจถ้าคุณหาเจอขายไม่ได้นะครับเลิกติดตามผมได้เลยนะครับมานะครับในส่วนของนะครับเหรียญที่เราจะพูดถึงในเรื่องของเหรียญนี้ครับทุกคนครับเหรียญที่ผมจะพูดถึงคือเหรียญ10 บาท2พศนี้ครับผมจะไล่เรียงตั้งแต่พศนี้ครับที่นะครับทุกคนเนี่ยส่งเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับขออนุญาตนิดนึงแล้วกัน นะครับผมจะซูมให้ดูนะครับและจะให้คำตอบให้ทุกคนส่งเหรียญลักษณะแบบนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะครับบางคนก็บอกว่าสระอูหายบางคนก็บอกว่านะครับสระอูขาดนะฮะอย่างนี้นะครับเหรียญปี 2550 นี้นะครับบางคนบอกมีการประเมินเป็นแสนเป็นล้านเลยทีเดียวและ Siam Channel ซื้อหรือเปล่านี่ครับก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับในเรื่องของเหรียญนะครับปี 2550 นี้นะครับเหรียญ10 บาท2สีเนี่ยมีขบวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 130,202,000 เหรียญครับโอ้โหนะฮะถ้าพูดถึงจำนวนการผลิตแล้วนี่ต้องตะลึงไปเลยโอกาสที่จะเกิดราคาเกินหน้าเหรียญเป็นสิ่งที่ยากมากที่สุดครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของปีนี้นะฮะที่บอกว่าสะอูหายสระอูขาดเนี่ยนะฮะตรงที่เป็นพอสำเภาเนี่ยต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับตามการตรวจสอบของทีมงานและ Siam Channel มีเงินเหรียญเป็นแสนเป็นล้านนะฮะเราดูแล้วนะครับในปี 50 ประมาณว่า 90% เป็นแบบนี้ทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีอะไรแปลกเลยนะครับไม่ต้องเก็บก็ได้เอาไปซื้อของเลยครับเพื่อนๆครับสระอูหายไม่สระอูหายสระอูอยู่ในทองเหลืองไม่สระอูอยู่ในทองเหลืองเลิกเก็บก็ได้ครับแต่ถ้าใครจะรับซื้อผมมีจำนวนมากนะครับยินดีที่จะใช้บริการกับคุณทันทีนะครับผมไม่ขออะไรมากขอเกินหน้าเหรียญก็พอแล้วนะครับโอเคนะครับทุกคนครับในส่วนของนะฮะเหรียญที่ผมจะมาเล่าถึงเหรียญที่มีราคาจริงๆคือเหรียญนี้ครับและเป็นปีพศนี้ครับ ในส่วนของเหรียญนะครับที่มีราคานะครับไม่ว่าจะเป็นปี 50 ที่เราได้รับมาและก็ปีนี้นะครับเราได้เจอมาแล้วนั้นเป็นอย่างไรนี่แหละฮะจุดที่ผมจะมาบอกกับทุกคนในส่วนของเหรียญนี้ครับเหรียญที่เป็นเหรียญ10 บาทเหมือนกันผมจะมาเล่าถึงเหรียญนี้ฮะ เหรียญปี 2549 ครับเอาละนะครับถ้าพูดถึงเหรียญปี 2549 เนี่ย ทุกคนต้องบอกว่ามีกันทั้งหมดใช่ไหมครับมีกันทั้งหมดเลยนะครับปี 49 นี่มีเยอะมากๆเลยครับอาจารย์นะครับมีที่ไหนขายได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลแบบนี้ครับเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเหรียญปี 2549 นะครับเหรียญ10 บาทนะครับปี 2549 เนี่ยนะครับมีนะฮะข้อมูลการผลิตหรือว่าจำนวนการผลิตนี้สูงถึง 128,903,000 เหรียญครับ เพราะฉะนั้นปี 49 นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าก็ยังไม่มีราคาในส่วนที่เขาเล่นหากันจริงๆคือสภาพที่ไม่ผ่านงานใช้และเป็นเปล่งรัศมีเปล่งรัศมีเป็นแบบไหนเปล่งรัศมีเป็นแบบไหนนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญเปล่งรัศมีเป็นแบบนี้ครับถึงขายได้ โอเคไหมครับถ้าเป็นเหรียญธรรมดาทั่วไปพศธรรมดานี้ยังขายไม่ได้เพราะว่าผลิตเยอะแต่วันนี้ครับผมมีตัวอย่างเหรียญที่พิเศษมาฝากเพื่อนๆกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยนะฮะผมซื้อตั้งแต่ราคา500ไปจนถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวมันขึ้นอยู่ว่าเหรียญของคุณจะมีความสวยงามและความใหม่แค่ไหนแค่นั้นเองนะครับทุกคนมาดูเหรียญที่ผมพูดถึงครับนี่คือผมจะให้ดูตัวอย่างเหรียญที่ไม่มีราคาก่อน นะครับนี่คือเหรียญที่ไม่มีราคาจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับนี่คือไม่มีราคานะถ้าใครมีแบบนี้เอาไปซื้อของได้เลยนะครับอย่าเก็บตุนไว้เยอะเพราะว่าขบวนการผลิตมันเยอะนะครับ100 กว่าล้านนะโอกาสที่จะมีราคาเกินหน้าเหรียญนั้นแทบไม่มีเลยถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับผมต้องบอกว่าโหไม่รู้จะรออีกกี่ปีกี่ชาตินะฮะถึงจะขายได้ในส่วนของปี49แบบธรรมดาแต่วันนี้ครับมี FC จากทางบ้านครับได้ส่งเหรียญนี้มาหาผมนะครับแล้วผมก็ประเมินราคาไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ แบบที่ขายได้จริงคือมีลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับทุกคนครับนี่จะเป็นปี50หรือปี49กันแล้วแต่ครับทุกคนสังเกตดีๆสิครับถ้าใครไม่สังเกตนี่พ่อค้าประชาชนเนี่ยวินมอไซค์เนี่ยโอกาสทองเลยครับโอกาสทองเลยนะครับเพราะว่านะครับมีโอกาสที่เจอเหรียญนี่มากมายนะครับเพราะว่ามีเหรียญหมุนเวียนเข้ามาโดยเฉพาะนะครับแม่ค้าในโรงเรียนนะครับนะฮะผมต้องบอกไปเลยว่าแม่ค้าในโรงเรียนเนี่ยส่งเหรียญแปลกๆหรือเหรียญที่หายากเนี่ยมาขายผมบ่อยมากก็ได้ถือว่ามีเหรียญหมุนเวียนผ่านมือนั้นเยอะนะครับเด็กๆเอาเหรียญไปซื้อของซื้อขนมอะไรต่างๆตามต่างจังหวัดนี่นะครับให้สังเกตดูด้านหน้าของเหรียญสักนิดนึงนะครับด้านหน้าของเหรียญนี่นะฮะถ้าเกิดว่าท่านไปเจอแบบนี้ครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับดูความสวยงามของเหรียญนี้ครับ เหรียญขายได้ขายไม่ได้นี่ทุกคนต้องเรียนรู้นะครับนี่เห็นไหมครับสิ่งที่ขายได้คือเป็นแบบนี้เห็นไหมครับนี่จะเป็นเนื้อนิกเกิลวิ่งเข้ามาแบบนี้ครับจะเป็นเนื้อนิกเกิลวิ่งเข้ามาแบบนี้ครับเห็นไหมครับปี49นะครับนี่ปี49แบบนี้ขายได้สภาพผ่านการใช้ผมยังซื้อนะฮะผมมีงบให้100,000 บาทครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ซื้อเป็นเหรียญละแสนนะครับผมมีงบนะฮะจะซื้อเก็บนะครับผมชอบความสวยงามของเหรียญนี้ครับผมมีงบให้100,000ครับนี่ฮะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มาขายให้ผมได้เลยอันนี้คือด้านหน้านะถ้าพลิกด้านหลังมานี่ทุกคนต้องร้องว้าวสวยจริงๆเลยครับอาจารย์น่าเก็บสะสมบ้างเลยไม่เชื่อคอยดูเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะจริงๆนะวับนี่เป็นไงล่ะนะครับแบบนี้ทุกคนต้องบอกโอ้ยน่าเก็บน่าเก็บไหมครับเพื่อนๆผมถามหน่อยเหรียญที่มีรูปลักษณ์แบบนี้น่าเก็บไหมครับผมมีงบให้100,000 บาทครับผมซื้อครบ100,000แล้วผมจะเลิก <laughs> เลิกเก็บ <laughs> ไม่ใช่เลิกไม่ใช่เลิกซื้อนะเลิกเก็บนะฮะจะได้แบ่งปันไปนี่ครับเพื่อนๆครับนี่ฮะมีไหมครับปี49แบบนี้ครับผมรับซื้อนะใครว่าสวยกด9หน่อยครับใครว่าสวยกด9ให้ผมดูหน่อยครับใครว่าเหรียญนี้สวยครับกด9ให้ผมดูหน่อยครับนี่ฮะแบบนี้สิครับทุกคนครับต้องบอกไว้เลยว่าเรานึกถึงใจเขาใจเรานิดนึงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนนะนึกถึงใจเขาใจเรานิดนึงในเรื่องของการซื้อขาย สมมุติว่าทุกคนครับระหว่างเหรียญที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีความพิเศษอะไรเลยไม่มีความสวยงามอะไรเลยอย่างเงี้ยใครจะซื้อล่ะครับนะฮะนอกจากมิจฉาชีพเท่านั้นถึงจะซื้อนะครับซื้อแล้วทำใบรับรองแล้วก็เอาเงินค่าใบรับรองเสร็จแล้วก็บล็อกคุณแล้วคุณก็เสียเงินฟรีบางคนเสีย 2-3 หมื่นครับเพิ่งไลน์มาเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยประเมินไว้ในราคาถูกๆไม่เชื่อฟังกันไม่เชื่อฟังอาจารย์เลยไปเจอมิจฉาชีพครับเสียเงินเป็นหมื่นๆนะฮะเพราะมันประเมินมา6.5 ล้านนะฮะ <laughs> ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าทุกคนครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ผมจะบอกทุกคนว่าข้อมูลที่ผมให้ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดในตลาดนักสะสมครับแบบนี้ขายได้ครับนะครับแบบนี้ขายได้ครับแบบนี้ขายไม่ได้แบบนี้ขายได้ครับเห็นไหมครับสวยไหมครับเพื่อนๆใครคิดว่าสวยกด9ให้หน่อยครับถ้าใครเจอปี49แบบนี้หรือจะเป็นปีอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของเหรียญ10บาทติดต่อผมมาได้ที่นี่ครับนี่เป็นช่องทางติดต่อครับมี QR code มี ID ให้พร้อมติดต่อได้แน่นอนทำไมถึงให้ QR code แล้วก็ ID ไม่ให้เบอร์โทรครับเนื่องจากว่านะครับถ้าให้เบอร์โทรไปนั้นนะครับบางครั้งโทรคุยกันไม่ได้เห็นภาพแต่ถ้าเป็น ID จะเห็นภาพและประเมินราคาได้ง่ายและติดต่อได้ง่ายและสะดวกมากกว่านะครับถ้าเบอร์โทรศัพท์นี่นะครับโทรมานี่บางคนก็โทรวันละ30 ครั้งนะฮะอาจารย์เองก็มีธุรกิจมากมายนะครับไม่มีเวลารับสายต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนครับส่งภาพประเมินราคาได้เลยนะครับถ้าของคุณมีราคานะครับผมอ่านข้อความปุ๊บผมตอบกลับทันทีถ้าผมอ่านข้อความแล้วผมไม่ได้ตอบกลับให้คุณย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้นะครับและที่สำคัญนะครับต้องประกาศไว้ตรงนี้อย่าดูข้อมูลจากที่อื่นและมาขายที่นี่เพราะบางข้อมูลนั้นไม่เป็นความจริงนั่นเองครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ